โปรดครับ คนโปรดครับ คนโปรดจะไปไหนครับลูก ไปนาครับผม นี่ก็คือสวนของเราค่ะ เราเขาจะแซงรถเราไปตลอดแต่เขาจะไม่ยอมให้เราแซงได้เลย จะต้องวิ่งนำหน้ารถตลอด โปรดใกล้ถึงนาหรือยังคะ อยู่ตรงไหนเอ่ยนาหนู
ถังน้ำไหมน่ะ
ไหนชี้ซิ
น้ำ
จะมีถังน้ำ
เฮ้ยออกไป น้ำ นี่แค่ถังเดียวไหนก็ วิ่งที่ถังน้ำ
คะ เป็นจุดสังเกตว่านี่คือนาของเราใช่ไหม
ทางเข้าแล้ว ทางก็จะมีอยู่ เข้าไป
อ๋อครับในขนาด
ก่อน
โล่งเลย แนวรั้วยังไม่ได้ตัดเพราะมีตะแวว
มะม่วงลูกใหญ่มาก
เข้า นา ก็จะมีอยู่ ก็เป็นข้างเลยทุกคนทางเข้า คนเข้ามาแล้วทุกคน เข้ามา ว่า ฝนตกแล้ว ฝนตกแล้ว
อ้าวโล่ง
เพื่อมีเวลาทำงานชั่วโมงนึงก่อนฝนจะตก เร่งมือด้วยนะทุกคน
คุณลุงหันมา มาทำอะไรบอกหน่อยเร็ว
อ๋อวันนี้จะมาตัดหญ้า ที่ป่าไม้แปลงปลูกป่าครับ มันเป็นแปลงปลูกป่าไม้พยุง
อ๋อตรงนี้ใช่ไหม
ตรงนั้นนะ
ไม้พยุงตรงนู้น
เลยแปลงนานี่ไป มันรกครับมันรกก็เลยต้องไปตัดไปดูกันเลยครับ
คุณโปรดยกเก้าอี้ไปด้วยไหมลูก โปรดยกเก้าอี้ไปด้วยไหม
เอาแม่ด้วย
ผู้ช่วยสำหรับงานนี้ <laughs> เรียกว่าผู้ช่วยได้ไหม <laughs> ไม่ใช่ผู้ช่วยแล้ว <laughs> คนนี้คือคนงานประจำบ้าน ตอนนี้พนักงานตัดหญ้าก็ได้เดินนำหน้าเราไปแล้วนะคะ นี่จะจัดหญ้าต้นพยุงอยู่ฝั่งนู้น อ้าวคนโปรดเดินไปครับ เราก็ยกเก้าอี้มาคนละตัว คนโปรดเดินไปเลย ท้องฟ้าสวยมาก แต่ว่าเหมือนฝนใกล้จะตกแล้ว เพราะนั้นเราจะมีเวลาในการตัดหญ้าอยู่แค่1ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ เพราะว่าฝนอาจจะตก
ข้าวขึ้นแล้ว
ข้าวขึ้นแล้ว คนบอกว่าข้าวขึ้นแล้ว
ฝั่งนู้นก็ขึ้นฝั่งนั้นก็ขึ้น
ขึ้นทั้งสองฝั่งเลยใช่ไหมครับคนโปรด
ได้สามฝั่ง ไม่สี่ฝั่ง ฝั่งนี้อันนี้คือฝั่ง
เด็กชายคนโปรดกับรองเท้าบูทสีแดงของเขานะคะ ไปเดินไปลูกไป
เดินไปทางโน้นนำหน้าเขาไป
กล้องสวยมาก
เพิ่งซื้อใหม่ก็กล้องสวยดิ
ตรงนี้ต้นพยุง เริ่มเดิมทีบริเวณนี้นะคะ จะเป็นสวนยางพารา 12 ไร่นะคะของพ่อของเรา ว่ามีอยู่ช่วงนึง มันไฟไหม้หมดเลยนะคะ คุณพ่อก็เลยได้แปลงจากสวนยางพาราตรงนี้ให้กลายเป็น แปลงนาข้าวทั้งหมด 12 ไร่ตรงนี้นะคะ คนโปรดเดินไปเลยครับผม
ตรงนี้เป็นต้นไม้ ต้องอย่าให้ต้นไม้มันลงไปในนั้น ถ้าต้นไม้ลงไปเดี๋ยวข้าวจะไม่เกิด
พนักงานตัดหญ้าของเราก็ได้เริ่มปฏิบัติงานเรียบร้อยแล้วนะคะ
ลงไปตรงนี้เลย ตรงนี้จะเป็นกับ นี่จะเป็น บริเวณที่มีต้นไม้ต้นนี้นะ ต้องอย่าเหยียบต้นไม้นะ
ใช่
คือต้นอะไรต่างๆมันต้นกินได้นั่นน่ะ
คุณโปรดหาที่นั่งเลย ตรงไหนที่ร่มไม่มีแดด
เอาตรงนี้ตรงนี้ที่โล่ง
เอาตรงถังน้ำมันตรงนี้ก็ได้ลูก มานั่งตรงนี้ เอาตรงนี้จะมีขวดน้ำที่เตรียมเอาไว้ แล้วก็มีถังน้ำมันนะคะสำหรับเครื่องตัดหญ้า
ตั้งตรงนี้
แล้วก็เตรียมน้ำมาเพิ่มอีกขวดหนึ่ง
อันนี้คือถังน้ำมันรถนะเอาไว้เติมน้ำมันเหลือ
ถังน้ำมันรถตัดหญ้าลูกถังน้ำมันเครื่องตัดหญ้า
แล้วก็จะมีไว้เติมรถได้
คนโปรดพาไปชมสระของเราหน่อยเร็ว สระอยู่ที่นาของเรามีกี่สระลูก หนูลองนับซิมีกี่สระ
สอง มีสองสระ
หนึ่งสระตรงนี้นะคะหนึ่งสระ สระที่สอง สระที่สอง
สระที่สาม ต้นไม้เก็บไว้สร้างบ้าน ต้นไม้จะขึ้นไปสร้างบ้าน
ต้นไม้เอาไว้ปลูกทำอะไรครับลูก
ปลูกกิน
ต้นไม้ตอนนี้มันเป็นต้นพยุงต้นพยุงเอาไว้ทำเฟอร์นิเจอร์ครับผม
ไว้สร้างบ้านด้วย
เป็นไม้ราคาแพงนะหนูรู้หรือเปล่าลูก
ตัดทิ้งก็จะเอาไปสร้างบ้านใช่ไหม ตัดทิ้งไว้สร้างบ้าน
น้องคนโปรดจะพามาชมสระของสระน้ำนะคะของนาของเรานะคะ นานี้จะมีสระอยู่ทั้งหมด5บ่อน้ำทั้งหมด5บ่อ5 บ่อ
ไม่สามบ่อ
5 สระคนโปรดครับอันนี้คือสระที่1ถูกไหมลูก นี่คือสระที่1นะคะ
แต่ตรงนู้นสระที่สองสระที่สาม
สระที่ 2ต้องเดินไปด้วยลูกเดินไปด้วยครับเดินไปก่อนเลย ไหนสระที่2อยู่ที่ไหน
ตรงนั้น ตัวนี้ตัดได้อยู่ตรงนี้เรียงไถนา
สระที่ 2
ตรงนี้ก็มีข้าวนะ
ครับ นี่ก็มีข้าว
เหยียบต้นพยุงต้นนี้นะต้นเอาไว้กิน่
ไม่ใช ต้นพยุงครับลูก หนูเดินไปตรงนี้คือสระที่
สอง
2
ตรงนั้นคือสระที่สาม และสระที่สาม
แล้วหนูก็เดินไปให้ถึงสระที่3ครับลูก
มันมีสระสาม มันมีสระสามสาม มันมีสระสามบ่อ มันมีสระน้ำสามบ่อ แต่จ่ายลงไปนะน้ำมันลึก มันลึกมากลงไปไม่ได้ น้ำลึกมาก ไม่มีใครลงไปได้หรอกน้ำลึก ลึกที่สุด ลึกเลย
ไหนสระที่3อยู่ไหนครับ
ตรงนั้น
ตรงนี้คือสระที่3นะคะคุณโปรดเดินมาทางนี้ลูก มาตรงหน่อไม้ ต้นไผ่ตรงต้นไผ่
ตรงนั้นต้นพยุงเหมือนกันนะ
ต้นสักครับลูกตรงนี้ต้นสัก
เอาไว้กินได้แต่ว่าอันนั้นต้นอะไรใบใหญ่ๆอ่ะ
ต้นสักครับผม เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายครับผม
ทางขวา เราจะมาเจอต้นไผ่ที่มันมีหน่อไม้ต้นสูงด้วย
หนูหันมาบอกกล้องด้วยสิลูกบอกกล้องด้วยว่าไหนไหนหน่อไม้อยู่ไหนครับผม
ตรงนี้แต่อย่าทำเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเกิดเป็นต้นไผ่
โอเค ครับ
ถ้าเอาจับก็จะอัน
แล้วหน่อไม้มันอยู่ตรงไหนอะลูก
ตรงนี้
ไหนตรงไหนที่เขาเรียกว่าหน่อไม้ ตรงนี้มันคือต้นไผ่ไงลูกนี่มันคือต้นไผ่แล้วหน่อไม้อยู่ตรงไหนหนูมาดูหน่อเล็กๆสิเนี่ยอยู่ตรงโคนต้นน่ะ ไหนเจอยังเจอหน่อไม้ไหมลองหาดูซิชี้ให้แม่ดูตรงไหนเรียกหน่อไม้
ยัง ตรงนั้น ก็อันเดียว
เจอยัง
จะมีอันเดียว
ไหนก็ลองไปชี้ให้ดูหน่อยสิ
หนูอีก นี่ไง
โอเคมีอยู่แค่หน่อเดียวใช่ไหม
เวลาจับใบแบบนั้นนะจะจับ เดี๋ยวมันมีขนมันเอาไม่ออก
อ๋อ
มันมีขน มาดูตรงนี้กันเลย ไม่เห็นมีหน่อไม้เลย
ตรงนี้ไม่มีใช่ไหมลูก
ใช่ก็
ยายเพิ่งเก็บไปไงเมื่อไม่กี่วันนี่ไงมันเริ่มมาเริ่มขึ้นมาแล้ว
ยังไง
เนี่ยเริ่มขึ้นมาแล้วคนโปรดชี้หน่อยสิก้มลงไปชี้หน่อยลูก หน่อเล็
ตรงนั้นด้วยก็มี
กๆไหน
แล้ว นี่
ไหนลูกไหนโอ้
อีกอัน
อันนี้มันใหญ่ โอ้โหนี่ไง
เอาอีก มาดูตรงนี้ไม่เห็นดีเลยตรงนี้มันอยู่ในฟาง ตรงนี้มันอยู่ในฟาง
ครับ
ถ้ามันดูตรงนี้ต่อ ตรงนี้ไม่เห็นมีอะไรเลยไม่เห็นมีเลย ตรงนี้มันต้นสูงโคตร
โอ้ต้นสูงมากเลยใช่ไหมครับ
ตรงนี้ก็ไม่เห็นนะ เนี่ย มันเป็นต้น
คนโปรดเจอสระน้ำสระที่สี่หรือยัง
ยังเลย
เจอสระที่สี่หรือยัง
เจอแล้ว
โน่นไง
ตรงนี้มาดูดอกไม้กันต่อ
เราเดินมาถึงสระที่สี่
ตรงนี้มันไม่มีหน่อไม้เลย
ตรงนี้ไม่มีหน่อไม้ ตรงนี้ก็คือสระที่สี่นะคะ
ตรงนี้เจอหน่อไม้ด้วยอ่ะ ตรงนี้เจอหน่อไม้ นั่นน่ะข้างในนั้นน่ะ
เราก็วนมาก็จะเจอพนักงานตัดหญ้าตัดมาถึงนี่แล้วนะคะ
ตรงนั้นต่อ
ไปตรงไหนต่อ
ตรงนั้นน่ะยาวไปอีกยาวไป ตรงนี้ยังไม่มีหน่อไม้ ไม่เจอหน่อไม้ อยู่ข้างหลังอ่ะ
โอเค ไหนลูก
นั่นไง
โอ้นี่ไง เจอแล
เดิ้นมาเลยเดินมาเลย
ว
ไม่กล้าขนาดมันเดินไม่ได้เลย นั่นไงหน่อไม้
นี่ไง
มาดูอันที่สี่ไม่มาดูอันที่หนึ่ง ดูอันนี้กันเลยว่ามีหน่อไม้ไหม ไม่มีสักอัน แต่ว่าหนูเจอด้วย <laughs> ไม่ไง
มันยังไม่ขึ้นมาลูกเพราะว่ายายเพิ่งเอาไป ยายเพิ่งตัดไปเมื่อ
หนูเจอแล้ว
ไม่กี่วันที่ผ่านมา
ตรงนี้มันมีหน่อไม้อันเดียวเว้ยเป็นสองบานน่ะ
ครับผมโอเค
ตรงนี้บ้างต้นนี้ ต้นนี้ไม่เห็นมีหน่อไม้เลย
ตรงนี้ยายเอาปุ๋ยมาใส่ด้วย เห็นไหมลูกเห็นปุ๋ยขี้ควายขี้วัว ปุ๋ยขี้วัวนะคะ ที่เอามาจากสวนของเรานะคะ
ตรงนี้ด้วยตรงนี้แม่ดูตรงนี้ก็มีปุ๋ยด้วย ตรงนี้ปุ๋ยเยอะจับไปแบบนั้นนะเห็นขนมันไหม
ครับผม ถ้าจับโดนแล้วมันเป็นไงอ่ะ
เป็นขนมันไง
ถ้าหนูลองจับแล้วโดนขนมันแล้วมันจะเป็นยังไงมันคันไหม
ไม่คันเท่าไหร่แต่เมื่อกี้หนูจับไปนะมันหนูอะเอาออกจนมันออกเลยหมดละ
อ๋อเหรอครับ
มันจะว่าเอามือขัดขัดออกได้
อืม
อาบน้ำมันไม่เอาออกหรอก ตรงนี้จะเป็นต้นไผ่ที่กำลังเกิดนะ
เหรอ
ตรงนี้ด้วยจะเป็นต้นไผ่เกิดมาแล้ว
อ๋อครับผม
ตรงนี้ยังไม่มีหน่อไม้ เดี๋ยวก็มีเดี๋ยวก็มีต้นนี้แค่ มาเจอต้นต่อไปตรงนี้ต้นนี้หมดต้นแล้ว
หมดแล้วใช่ไหม คนโปรดครับในต้นที่ใบใหญ่ๆตรงนี้ลูกคือต้นสักนะครับลูก
ต้นสักเต็มเลย
ครับผมต้นสักนี่ต้องใช้เวลาหลายปีจนคนโปรดโตเลยลูก คนโปรดโตต้นมันก็จะใหญ่มากแล้วเราก็เอาต้นเนี้ยสามารถเอามาเป็นไม้สร้างบ้านได้ด้วยนะลูก
แต่ว่าเอาใบมันมากินได้
ใบกินไม่ได้ครับมันเป็นต้นไม้ที่เขาไว้ปลูกทำบ้านเรือนแล้วก็ทำเฟอร์นิเจอร์ได้ลูก ทำเฟอร์นิเจอร์ที่ใช้ตกแต่งบ้านได้
ทำเรือก็ได้ทำเรือสำราญก็ได้
โอ้เรือไม้สักเลยเหรอ กลับหรือยัง
เราจะไปดูตรงนั้นต่อ
วนไปทางนู้นเหรอ
แต่จะต้องวนไปทางโน้นแต่ระวังนะ ระวังด้วยระวังด้วยมีแต่ใบไม้ต้นสัก ระวังนะ นะระวังตกสระน้ำนะ ระวังตกด้วยระวังตกสระน้ำ แม่
โอ้ยคนโปรดเดินไม่รอเลย
ร่มนะเนี่ย
โปรดคะรอหน่อยรอแม่หน่อยครับผม
เป็นร่มเป็นร่มเอาไว้ทำไม
มันเริ่มมีร่มแล้วใช่ไหมลูกแล้วถ้าเกิดว่ามันต้นมันโตกว่านี้ก็ยิ่งจะเป็นร่มเงาได้เยอะขึ้นเลยนะเนี่ย
ได้ ขึ้นมาบนนี้เลย
โอเค
น่ะ มันจะมีแต่ใบต้นสักหล่นเต็ม
อ๋อครับผม
เต็มเลยถ้าอยู่ที่สวนก็ปลูกต้นสักก็มีเต็มเหมือนกัน
ครับโอ้นี่หลายต้นเหมือนกันนะเนี่ย
มาเหยียบต้นนั้นนะ อย่าเหยียบอย่าเหยียบมันคือต้นต้น
ใบมันที่ร่วงลงมาลูกถ้ามันย่อยสลายแล้วมันก็จะกลายเป็นปุ๋ยได้นะลูก
ได้แต่ว่าอย่าเหยียบนี้นะ
ครับ
มันไปสร้างบ้านได้
เดินไป
เดินไปจะมาเจอตรงแดดตรงนี้ เดินมาจะมาเจอ เดินมาจะมาเจอหญ้าก็ยืนเลยโอ้ต้นสักเลย เฮ้ยเดี๋ยวต้นสักล้มอ่ะ
อ๋อเดี๋ยวมันก็ อุ้ยแม่ตกหลุม ต้นสักล้ม
เนี่ยตรงนี้อ่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไอ้ตรงเนี้ยไอ้ต้นที่มันตรงๆเนี้ยเดี๋ยวมันก็จะโตขึ้นมาเรื่อยๆลูก
เนี่ยหนูเจอแล้วต้นนี้ เนี่ยต้นนี้ก็ล้มเหมือนกันนะ แต่ว่าไม่ได้ล้มจริงนะล้มปลอมหนูมาเจอใบต้นสักมันเน่าแล้ว นี่ไง
ครับมันก็จะเน่าเปื่อยผุพังไปลูกแล้วมันก็จะกลายเป็นอาหารให้กับพืชอีกทีหนึ่งนั่นแหละ
เนี่ยมันหักเลย
ปล่อยมันไป
ต่อไปจะมา
เดินไปเลยครับผม
เจอต้นสักต้นหนึ่งจะมีใบเน่าเหมือนกันนี่หักเลย เราจะมาเจอหญ้าตรงนี้เต็มเลย
ตรงนี้แหละเดี๋ยวคุณลุงจะมา ใช้เครื่องตัดหญ้าตัดให้ลูก
ตรงนี้จะมีต้นสักต้นเล็กๆอยู่
อ๋อนี่มีเยอะอยู่นะเนี่ยอันนี้ก็มี
เอ้ยอย่าเหยียบนะ
ยังเล็กๆอยู่
แม่อย่าเหยียบนะนี่
ครับผม
เราเจอแล้วตรงนั้นอะมีอะไรนะ
เดินวนไปเลยครับผม
อย่าเหยียบต้นสัก ต่อไปจะมีมาเจอร่มนั่งพักก่อน
เหนื่อยเหรอถึงจะหาร่มนั่งพัก
ได้
ทำไมไม่ไปนั่งพักตรงที่ที่เราวางน้ำมาลูกแล้วมันมีเก้าอี้เราด้วยไงลูก
ไปเลยไปเลยไปก่อนเลย ก็ตรงนี้จะมีต้นผัก ตรงนี้จะมีต้นผักใบเล็กๆอยู่ข้างบน นี่ มาดูกันต่อจะมีมันมีผีเสื้อหรือจะมีหนอนแล้ว จะมีหนอนแล้วจะมีผีเสื้อ
ครับ
ผีเสื้อบินมาแล้วเห็นไหมเห็นผีเสื้อไหม ผีเสื้อออกมาจากหญ้า ไป
หนอนที่ตัวเขียวๆที่หนูเอาออกจาก ต้นชวนชมมาลูกอีกสักหน่อยมันก็จะกลายเป็นผีเสื้อสวยๆ
เฮ้ยมีหนอนด้วย
ไหน
นั่นไง
เอ้ยจริงๆด้วย
นั่นไงหนูเจอแล้ว
ไหนเขาปวดชี้สิลูก
นั่นไง แต่อย่าจับนะมันเป็นหนอนมีพิษ มันเป็นหนอนมีพิษ มันมีพิษหนอนมันมีขนแล้วก็หนอนมีพิษ
อ๋อถ้าเราโดนขนมันมันจะคัน
คันคันคันเยอะ คันไปมันไม่หายเลย
อืม
กระดาษจะเป็นตุ่มด้วยนะ
เหรอครับลูก
เป็นแผลเลย
หนูเคยโดนไหมอ่ะ
ไม่เคยโดน
อ๋อแล้วหนูรู้ได้ยังไงว่ามันมีพิษอะลูก
ก็หนูไปดูจักรยานแม่ปั้นนะแม่ปั้นบอก
อ๋อ
แล้วจักรยานแม่ปั้นก็มีนะตัวใหญ่ๆอ่ะเดิน
อืม
กระดึบลงไปนะก็ยกล้อเลย
อ๋อครับผม
เพราะว่าเวลามันกระดึบนะมันจะ ยกหัวมันขึ้นไง
อืม
ตอนนี้ ตรงที่เรานั่งมันออกแดดแล้วต้องมานั่งใกล้ๆไอ้บาเอา
ครับผม
เพราะมันออกแดด
อ๋อตรงที่เราวางเก้าอี้ไว้มันเริ่มมีแดดแล้วใช่ไหมครับลูก
มันมีแดดออกแล้ว แต่นี้เราต้องซื้อเจอต้นกล้วยด้วย ต่อไปจะมาตรงต้นเดี๋ยวนี้เลย
อันนี้เขาเรียกต้นพยุงต้นพยุงถ้าโตไป
ต้นนั่นไงเจออันใบเน่าๆด้วย
ไม่เป็นไร ต้นพยุงถ้ามันโตไปเนี่ยลูกเราก็สามารถเอาไม้ของต้นพยุงเนี่ยลูกเอามาทำเป็นเฟอร์นิเจอร์ได้แล้วก็มีราคาแพงมากหนูรู้ไหม
แต่ว่า หม่ามี อ่ะ ไม่ใช่ไม้แต่มีมาสร้าง
อ๋อ
ว่าทาสีน่ะ ทาสีไม้น่ะให้มัน
หนูเคยเห็นมันมีทำเหรอ
ใช่เราเคยเห็นหม่ามีทำ แต่ว่าต้องใช้เงินเยอะมาก
อ๋อแล้วแม่จะทำได้ไหมเนี่ยต้องใช้เงินเยอะเลยเนี่ย
มันใช้เงินจน มันต้องใช้เงินเวลานานมาก
อืม
ใช้เงินเวลานานจนกว่าจะได้เงินเยอะอันดับแรกต้องใช้แบงค์นะ แบงค์กับเหรียญมาจ่ายนักก่อสร้างที่เขาเอาไม้มาให้น่ะ
อืม
จ่ายแต่ว่าต้องจ่ายหมดเลย
อ้าวเหรอครับโอ้
ได้ว่า
แล้วแม่จะเอาตังค์ที่ไหนอ่ะจ่ายเขาอ่ะ
ทำงาน
ทำงานแล้วหนูจะทำงานช่วยแม่ได้ไหมอ่ะ
ได้
โอเคครับ
เดี๋ยวถ้าเป็นเด็กนะทำงานได้นิดหน่อยเพราะว่าเด็กนะมันเหนื่อยกว่า
แต่กว่าต้นพยุงมันจะโตแล้วเอาไปใช้ได้ลูกตอนนั้นหนูโตแล้วหนูโตเป็นหนุ่มแล้วหนูก็ต้องตั้งใจเรียน เข้าใจไหมตั้งใจเรียนเราจะได้มีงานทำที่ดีๆแล้วก็มีเงินเดือนเยอะๆนะลูกนะ
มันก็ฉันมาตัดต้นพยุงไปสร้างบ้านอยู่คนเดียวได้
ครับ
ต่อไปไปยกเก้าอี้มานั่งตรงนี้
อ่ะหนูไปยกเก้าอี้มาหน่อยแล้วลูกนะแม่จะนั่งรอตรงนี้นะไปยกเก้าอี้มาแล้ว
ตรงนี้นะเนี่ยตรงนี้
วางไม้วางไม้ลงแล้วไปยกเก้าอี้มาโอเคนั่งตรงนู้นใช่ไหม ยกมาสองตัวเลยได้ไหม โอเคแข็งแรงมาก เหลือขวดน้ำนั่นน่ะขวดน้ำแล้วก็เอามาเดี๋ยวยกมาด้วยนะ
เดี๋ยวขวดน้ำมันร้อน
เดี๋ยวจะลืมเอากลับบ้านเนี่ยเสียดาย นั่งไหนลูก
ยาวมาเลยไม่นั่ง
อ๋อหนูจะนั่งตรงนู้นเหรอ
แต่ว่าไปทางไหนดี
โอเคครับ โอเคตรงนี้ก็ได้ครับตรงนี้ก็ร่มแล้วครับนั่งเลย
แต่ว่ามันมีหลุมนะแต่ไม่เป็นไรใช่ไหม
ครับอ่ะหนูไปยกขวดน้ำมาด้วย
ถังน้ำมันด้วย
ถังน้ำมันไม่ต้องถังน้ำมันเอาไว้นั่นแหละลูก
น้ำมันมีถังน้ำมันด้วย
เอาแค่ขวดน้ำที่เราเอามาจากบ้านเมื่อกี้เนี่ย
ดู
ไม่เป็นไรเอาไว้นั่นก่อน เก่งมากเด็กชายคนโปรดบูทแดงนะคะเด็กชายคนโปรดบูทแดง
มันนั่งกันเลยร้อนอ่ะมันเหนื่อยพูด